นี้เคียงฟ้าเป็นเฉลิมชัยน้องอ้อมพิยดาเป็นระพีพร
ไม่ได้แอมหนูหรอก
ไปไงไปไง
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พ่อเขาสอนมาดี
เอาสอนมาดีไง
ไม่ได้แอมหรอกเดี๋ยวคืนนี้น้องนายลากไปหลังเวทีเลย
ตาย ไปยุ่งกับลูกสาวเขาพ่อหมีจะยิงกระบาลรู้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูกปืนพ่อหมีใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หมดแม็กไปแล้ว
เดี๋ยวเจอรุ่นลูกบ้าง นี่ เขาเป็นใครอะไรอย่างไง ทำไมถึงต้องมาทางนี้ด้วย
ก็ที่เขาเนี่ยมีไว้ให้เดิน หรือเธอเนี่ยจะเหาะแล้วจ๊ะ
ไหนนะ ดูมาเถียงเขาบ้างสิดูมาเถียง
ไม่ไง มันแล้วแหละ
ใช่
รู้อย่างนี้กลัวป้ายแขวนคอไว้ก็ได้ทางนี้คนห้ามเลย นี่ไม่ควร ข้าเป็นพระผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้
รู้ตัว
จะสั่งใครหน้าที่ตรงนี้ก็ได้ รู้ไหม ว่าเขาเป็นใคร ถ้ารู้แล้วจะหนาวเชียว
โอ้ แสดงว่าที่จะหนาวเนี่ยไอ้คนนี้คงเป็นลูกเจ้าของโรงน้ำแข็งนะสิ
ไม่ เฮ้ย
ลุงจ๋า
อ้าวหนาวอ่ะ
เขาโอ้อวดนะ
ก็ใช่แล้วสิ
โบราณอ่ะเขาว่าเอาไว้ เสือดุก็ต้องเข้าใกล้เสือ
เอางั้นไง
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
เอา
แต่ไม่รู้ว่าพี่นายเนี่ยเสืออะไรเหรอจ๊ะ
เสืออะไรจ๊ะ
เสือสิบเอ็ดตัวมั้งเนี่ย
โอ้โหเสือสิบเอ็ดตัวที่ไหนตัวก็มีอยู่เท่าลิงสแมเนี่ย
กูว่าไม่เหมือนเสือกูเหมือนแมวกันทั้งคู่เลยเนี่ย
นี่เราเป็นพระเอกนางเอกที่จะไม่โตกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่แม่เปอร์เซียก็แมววัดเนี่ย
แวบเดียวแค่ดู
ไหนดูส่งสายตา
เป็นไง
รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
เสียงปรบมือสักครั้งครับพี่น้อง
แค่นั้น
น้องอ้อมน้องอ้อม
หยุดดูนี่
ไม่นาน ก็เลย
อีกสักครู่เขาจะเต้นท่าลูกหมีให้ดูนะฮะแทงปลาไหล
ก็เลยมาขอไปพอเขาทาง
หยุดเดี๋ยวนี้ อย่ายั่วพี่มาก พี่ใจละลายง่ายอยู่ด้วย
ได้ยินเสียงล้อน้อยแบบแบบ
รับรางวัลจากพี่ชายด้วย ว้าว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  นี่มาแล้ว เป็นไง น้องนายแม่ขอแทงปลาไหลด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าหยุดนะไม่หยุด ไม่หยุดฉัน
ตบไปหมุนตบไปหมุนไป
แค่นี้ก็กลัวแล้ว
จ้างให้ก็ไม้เจ็บ
ต่อ
ไม่เจ็บด้วยร้องต่อเลยเนาะสู้ตาย
อยู่คนเดียวไม เหงาเปลี่ยวหัวใจ
ไปค่ะ
ดีกว่าจะไปไหน
แน่ ยังกล้าร้องต่ออีกเหรอ
พาเพื่อนไปเที่ยว ไปละลาตามภาษาคนโสด ไหนอยาก
พูดไม่ฟัง
เราเพิ่งเจอ
พูดจาไม่รู้ฟังรู้อะไร
เล่นตัวก่อนอย่าลังนะพอชอบเที่ยวให้หมดทุกเบอร์
เป็นไงแล้ว
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิง
ปล่อยให้ร้องสักพักเดียวมันก็หมดแรง
เตรียมลมด้วยลมข้างหลังเวทีเตรียมไว้ด้วย อย่าน็อกอย่าน็อก
แหละ
อิสระแบบผู้หญิง
เข็ดมะเข็ดมะ
สักหลายทีแล้วฉันปล่อย เป็นไงอ่ะเราเรือ
เข็ดเข็ด
เป็นไงน้อง
แค่ แค่นี้ก็จบละ
เข็ด
เป็นไงโดนฝ่ามือเคียงฟ้าเป็นไงนุ่มไหม
เห็นไหมคุยเยอะเย้ยเราด้วย
เดี๋ยวเจอพ่อเฉลิมชัยและจะหนาว
ลุยต่อเลยลุยต่อ ลุยต่อเลย
พูดซะไม่กล้าพูดต่อเลย
แป๊บนึงนะ
เอาพ่อมาหก
พักเลย
ขอเวลาสักสามชั่วโมงให้นางเอกอ้อพัก
มาเดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องให้มา
ไม่ใช่เครื่องมันนะไม่ใช่เครื่องถ่ายน้ำเข้านานะโมง
เป็นหนึ่งร้อย
โอ้ย ตายตายน้องนายตาย
ห้าดาวฉันมั่นใจ
ลุกพี่เขา
ใครไม่กล้า
โอ้ โอ้ทำซะพี่หมดแรงเลย
แล้วเขาเอาไซส์เล็กๆมาเล่นทีเนี้ย
อยากตกอยากเลิก ฉันรับประกันความพอใจ คนสวยดูดี ตาไม่ถึงก็ยังวุ่นวายถ้าเสียงแล้ว
เยี่ยมไปเลย
ก็ยังได้สวยไม่เกรงใจใคร เป็นอะไรคน